วันนี้เราได้มีโอกาสมาเจอรถคอกใส่คอกครับโอ้โห ใส่มาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ในตอนที่เขาขึ้นผมไม่เคยเห็นนะครับแต่วันนี้จะได้มีโอกาสเห็นในตอนที่เขาเอาคอกลงแล้วครับ ใช้โฟล์คลิฟต์เลยครับนี่ครับ แล้วก็ดึงถอยหลัง โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ เวลาเขาเอาขึ้นยังไงนั้นก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่วันนี้ได้มีโอกาสเห็นไอตอนที่เขาเอาลงแล้วครับนะฮะ อ่ะมาถ่ายเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับหลายคนนะฮะอาจจะเคยเห็นนะครับรถคอกที่เขาบรรทุกคอกแล้วเขาก็วิ่งกันตามท้องถนนนะครับ เรามาดูบรรยากาศเขาเอาคอกลงกันครับ แล้วเรามาดูว่าเขาใส่มากี่ชิ้นหรือว่ากี่อันนะครับ คอกสวยๆครับที่นี่ร้านเพลาลอยโปรนะครับ
พี่แดงก็ไปอยู่ข้างหลัง
ใส่โฟกลิฟต์เลยครับเอาโฟกลิฟต์ตักเลยครับ
เดี๋ยวมันจะโดนรถ
คนเยอะมากด้วยนะครับ คนเยอะมากเลย2 4 6 7ครับโอ้8ทั้งคนขับรถนะครับโอ้ มาเรามาดูบรรยากาศในการนำคอกลงจากรถคอกกันครับ คันนี้สายย่อครับ ดีแม็กครับดีแม็ก พาเพื่อนๆมาชม ระหว่างที่รอนำคอกลง ให้ชมรถกันหน่อยครับนะฮะนี่ รอด้วยครับว้าวสุดยอด เป็นยังไงล่ะ นี่ รถหล่อด้วยครับโอ้โห ดีแม็กครับดีแม็ก มาเรามาชมกัน บรรยากาศนำคอกลง
แล้วฝั่งนู้นทำไมมีคนเดียว
มา นี่ฮะเขาก็จะต้องระวังกันด้วยนะครับ เวลานำคอกลงนะฮะจะต้องระวังกันด้วย ใช้คนเยอะไว้ก่อนครับได้เปรียบครับ เอาแล้วนะจะเอาลงแล้วนะ สู้ๆครับสู้ๆ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับเอา ลงมาหนึ่งชิ้นแล้วครับ อ้าววางนิ่มๆวางนิ่มๆอ้าวแล้วก็พลิกกลับด้านครับนะฮะ พลิกกลับด้านเลย หนึ่งชิ้นผ่านไป โอ้โห ดูสิครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ บรรยากาศในการนำคอกลงจากรถคอกนะครับ สุดยอดเลย เขาใส่มากี่ชิ้นเอ่ย เพื่อนๆคนไหนที่เคยบรรทุกคอกบ้างครับ มาคอมเมนต์กันนิดนึงมาพูดคุยกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่อนุญาตให้ผมถ่ายคลิปนะครับ คันนี้ใช้เพลาลอยของช่างนบคลองใหญ่ครับนี่ฮะ เพลาลอยช่างนบคลองใหญ่ครับ เอา ดึงข้างหลังเสร็จแล้วก็ไปดึงข้างหน้าอีกครับ โอ้ย ดึงข้างหลังเสร็จแล้วก็ไปดึงข้างหน้าอีกครับ เอาลงด้านหน้าครับ
ตกนะ
เอาครับเอาครับ
อย่าดึงมาทางนั้นเยอะ
เอาข้างละ3ครับ โอ้โห ถ้าไม่มีโฟกลิฟต์นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะไม่ใช่ง่ายนะครับ สุดๆถ้ามีโฟกลิฟต์ก็ แล้วก็มีคนเยอะหน่อยก็สบายครับ แหมมีโอกาสจะไปถ่ายคลิปอีตอนที่เขาขึ้นบ้างครับนะฮะเขาขึ้นมาได้อย่างไร ขึ้นแบบไหนเอ่ยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ สุดยอด2แล้วนะครับ2แล้วนะฮะ2ชิ้นแล้ว ต่อไปก็คือชิ้นที่3ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชิ้นที่3กำลังจะ ถูกนำลงจากรถครับเอาชิ้นไหนเอ่ย อ๋อชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศในการนำคอกลงจากรถคอกครับคันนี้ใส่ย่อเหมือนกันนะเนี่ย หล่อครับนะฮะรถหล่อด้วย ให้เพื่อนๆชมครับนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับนะฮะ เคยเห็นแต่รถเข้าบรรทุกคอกวิ่งไปวิ่งมากันนะครับไม่เคยเห็นวิธีการขึ้นแล้วก็วิธีการลงนะครับ เนี่ยที่นี่มีโฟกลิฟต์เอาลงได้สบายๆเลยครับ
พ่อลากมานี่ก่อนไหมล่ะ
แต่ก็ใช้คนเยอะอยู่นะครับเพราะว่า ต้องป้องกัน
ลากไปนู่นก่อน
แล้วก็ต้องระวังนะครับอย่าให้ตกโดนรถนะครับ ตกโดนรถไม่ได้ครับเดี๋ยวเกิดความเสียหายให้กับรถที่บรรทุกมานะครับ
ยกเข้าออฟฟิศ
3แล้วนะครับ3แล้ว
ไปวางไว้ที่นู่นก่อน
เรามาดูชิ้นต่อไปครับเขาจะเอาลงแบบไหนอย่างไรครับ สายย่อครับสายย่อ เพลาลอยช่างนบครับ จัดสายย่อเลยโอ้โห แหนบหนาครับแหนบเป็นตับเลยครับ หล่อมากเลยคันนี้ เอาชิ้นต่อไปครับชิ้นที่4ครับมา เรามาชมกัน ยังไม่หมดครับ น่าจะอยู่ประมาณ5ชิ้นครับโอ้โห เอาเรามาดูครับตรงนี้เขาจะเอาลงยังไงครับ โอ้เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เอาแต่คนเยอะไม่ต้องกลัวครับ เอาครับ ยกขึ้นครับ โอ้โห เสียวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด นำมา5ชิ้นครับนะฮะ บรรทุกมา5ชิ้นครับเรียบร้อยครับเอาลงเสร็จเรียบร้อย ปาดคักแท้ครับ สุดยอด ถ้าไม่มีโฟล์คลิฟต์นี่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับนะฮะ แต่เขามีโฟล์คลิฟต์ครับ เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายครับ คันนี้ปีอะไรอ่ะ คันนี้ปีอะไร
ปี18ครับ2018
2018เครื่อง 3,000 ไหม ป๊าดคักแท้ครับเครื่อง 3,000 ด้วยปี 2018 ครับไดแม็กครับ
แปลงช่วงหน้ามาแล้วครับ
แปลงมาแล้วด้วยนะฮะ ใส่ไฟตา MU-X
2019
อ๋อแปลงหน้าด้วยนะครับนี่
ไฟล่าง2020
โอ้โห ดู ความหล่อครับนะฮะคันนี้หล่อจริงๆเห็นวิ่งเข้ามาแล้ว ต้องบอกว่าคันนี้เตะตาเตะใจมากเลยครับนะฮะต้องบอกว่าหล่อมากเลย บรรทุกคอกมานะครับเอาละครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถหล่อๆแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการลงคอกกันด้วยนะครับเอาคอกลงจากรถนะผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับที่นี่ร้าน เพลาลอยโปรนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตั้งวางเพลาลอยหรือว่าปรับแต่งช่วงล่างนะครับนะฮะก็มาที่ร้านเพลาลอยโปรได้ครับจัดให้ได้นะครับ มีทุกอย่างเลยครับที่นี่ครับการปรับแต่งช่วงลงช่วงล่างมีหมดครับ5ชิ้นครับ5ชิ้น ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ บุคลากรที่นี่เยอะมากเลยนะฮะแจ๋วเอาละครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะวิธีการนำคอกลงจากรถคอกนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถมากๆเลยที่มีโอกาสให้ถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณร้านเพลาลอยโปรด้วยครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ